ตลาดสดอ่างศิลาค่ะ อันนี้ตลาดสดอ่างศิลานะคะ เราจะมาหาซื้อของสดให้เขานึ่งจากที่นี่ไปเลยนะคะ แล้วเราก็ไปนั่งชายหาด หาขานทอนสดๆทาน วันนี้วันนี้จะไปนั่งชายหาดนะคะ ก็เลยมาแวะซื้ออาหารทะเลสดๆนะมีหมดเลยนะคะ ยำหอยนางรม โอ้มาบุบดูปูดำกันนะคะ โลละห้าร้อยห้าสิบปูปนไข่ห้าร้อย อืม ตรงนี้เป็นหอยนะคะ มีนึ่งมีลวกให้เสร็จสับนะคะ เอาไปทานได้นี่ปูดอง ปลาก็มีทอดได้นะคะ ยำไข่แมงดา ปูกั้งสดสด ถาดละร้อยเองนะคะถาดละร้อย นึ่งนะคะกับทุกร้านจะมีนึ่งให้นะคะ อันนี้มีกะปิดี ปลาสีเสียดปลาสีเสียด <laughs> ที่ไม่รู้จัก นี่มีข้าวหลามหนองมนนะคะข้าวหลามหนองมน หาปลาสลิดนะคะทั้งหมดสองร้อยบาท จะมีจะมีเป็นแนวแนวล็อกสองสามล็อกนะคะเหมือนเหมือนกันหมด วันนี้วันหยุดคนก็พลุกพล่านหน่อยนะคะ ก็ไม่ได้มีเว้นระยะห่างแต่ว่าทุกคนก็ป้องกันตัวนะคะมีเจล ให้ล้างมือนี่มีแมงกะพรุนมีหอย มียำ อันนี้น้ำจิ้มนะคะขายน้ำจิ้มตามสั่งเลยค่ะรสชอบตามชอบใจ ตามใจตามสั่งเลยนะคะน้ำจิ้ม นี่อาหารแห้ง หอยดองก็มีนะคะ อ่ามีกุ้งแห้งกุ้งแห้ง อืม อ๋อนั่นมีไข่หมึกนะคะ ที่บ้านเราจะมีไข่หมึกใหญ่ๆ วันนี้ไม่เห็นนะคะร้านไข่หมึกใหญ่ๆเจ้าประจำ ก็จะลักษณะคล้ายๆกันนะคะ มีปูม้ามีปูทะเล แล้วก็ให้เขานึ่งย่าง นึ่งก็น่าจะ โลละยี่สิบบาทนะคะปูโลละสามสิบบาท โอ้หอยแมงภู่ใหญ่ดีนะคะ
จิ้มได้ไหมคะ
อันนี้ปูดอง ปูดองนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วแต่ว่ามาเลือกบางคนก็จะเตรียม ถังโฟมมาเลยนะคะไปสั่งแล้วก็ ไปปิกนิกเอาเอง ข้างทางหรือเอาไปกลับไปทำบ้านหรือไปทำกินตรงไหนก็ได้นะคะแต่เวลาพวกเราจะมาซื้อเนี่ยเราก็จะมาซื้อจากที่นี่ แล้วก็ให้เขานึ่งไปเลยนะคะแล้วเราก็ไปนั่งชายหาด จะได้ทานของสดๆแล้วก็ใหม่ๆถูกกว่าที่ชายหาดนะคะ ที่ชายหาดเราก็จะสั่งเล็กๆน้อยๆ แต่ส่วนใหญ่ก็คือสำเร็จจากตรงนี้ที่เราเตรียมพร้อมไปแล้วนะคะ เอาละค่ะ ใครมีโอกาสผ่านทางนี้ก็มาได้นะคะตลาดสดอ่างศิลานะคะ